มันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะ อธิบายยากนะ ถ้าให้อธิบายเป็นคำพูดอะ มันบอกไม่ได้ ความรู้สึกมันบอกได้ง่ายมากกว่า
ผมสัญญาว่าผมจะดูแล ลูกสาวน้องสาวของ พี่ๆแม่ๆให้ดีที่สุดครับผมเท่าที่ ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ ผมสัญญา ครับผม
อาจมีใครๆที่เขาดี
วันดีฤทธิ์ยามที่ดี วันนี้ก็เป็นฝ่ายเจ้าบ่าว ก็อยากจะมาสู่ขอน้องกวางซึ่งเป็นกุลสตรี อยากจะไปเป็นแม่ศรีเรือนกับลูกชาย แล้วก็เป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับในวันนี้ครับ
อาจยังไม่เห็น ว่ารักมากมาย อาจยังสงสัย ผู้ชายคนนี้ อาจยังไม่เห็น สายตา แห่งความหวังดี แต่เธอก็คงเข้าใจมันสักวัน อาจมีใครๆที่เขาดีกว่า อาจจะมีคน
ต่อไปนะคะก็จะเป็นพิธีกล่าวสู่ขอนะคะขอเชิญคุณนิกรเถ้าแก่ฝ่ายเจ้าบ่าว
ที่เธอใฝ่ ฝัน แต่จะมีใคร ให้เธอหมดใจ อย่างฉัน
ตื้นตันใจไม่รู้จะพูดอะไรดีค่ะ ก็อยากจะฝากน้องกวางนะคะ ฝากน้องกวางไว้กับครอบครัว อามาป๊าป๊าช่วยแล้วก็ให้ จินเซ้งต้อง ฝาก ดูแลมีอะไรก็ขอมาม่าป๊าป๊าสั่งสอนน้องกวางด้วยนะคะ ยกลูกน้องกวางให้กับจินเซ้งยกลูกให้กับมาม่าป๊าป๊าเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อาจจะมีเวลาที่เธอต้องการ อีกนานแค่ไหน รักนี้ก็ยังอยู่ เป็น รักแท้เพื่อเธอเท่านั้น ด้วยใจที่พร้อมให้เธอจากคนอย่างฉัน วันเวลา
<laughs> ตอนนี้ขอกลับไว้ นะ ก็ขอให้ทั้งคู่ อยู่กันรักกันนานๆนะมีอะไรก็ คุยกันปรึกษากันดีๆนะครับ
มาจนวันนี้เพื่อเจอเธอ จะอยู่เพื่อเธอตลอดไป จะเอาความรักที่มี เก็บไว้ เพื่อรอคอยวันที่เธอมองผ่านมา อาจจะมี
เราต้องการคนที่แบบ อย่างเงี้ยเป็นผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็มีความเป็นเด็กในตัวด้วย อืม อบอุ่นด้วย ครบนะ ครบแล้วล่ะคนคนนี้
ผมว่าเขาค่อนข้างที่จะน่ารักเลยล่ะแล้วก็ อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจเราก็รู้จักกันมานานแล้วแล้วก็ คิดว่าน่าจะเวลาสมควร ก็เลย บอกเขาว่าแต่งงานเถอะ แต่งงานกับพี่เถอะ
คือ เพลงเนี้ยเพิ่งรู้ว่าเขาอะเมมชื่อเพลงเนี้ยไว้อ่านต่อท้ายชื่อเราในมือถือ ก็เลยแบบ อ๋อเหรออะไรเงี้ย ตอนที่รู้นี้แบบ แอบซึ้งนะเออแล้วก็เขินด้วยแต่ไม่ให้เขารู้หรอกว่าเราแอบซึ้งอะไรเงี้ย ก็เลยเอออยากร้องเพลงนี้ให้เขาอะไรอย่างงี้
Time, I've been passing time, watching trains go by. All of my life, lying on the sand, watching seabirds fly. Wishing there would be someone waiting home for me. Something.
Telling me it might be you. It's telling me it might be you. All of my life. Looking back at lover, go walking past. All of my life.
ขอตั้งกรุ๊ปไลน์ก็พอใช่ไหมคะ คิงเซ้งแฟนคลับ
I am feeling it just be you. All of my life. Maybe it's you, maybe it's you. I have been waiting for all of my life. It's you, maybe it's you. I have been waiting for all of my life.